พี่ปูพี่ ผมได้ของดีมา พี่ต้องรีบๆหายนะพี่ รีบๆฟื้นนะพี่
<laughs> ในที่สุดกูก็ได้ร่างใหม่ สวัสดีครับพบกับพวกเราเล่นของ Ghost Story ช่วงนี้อยู่ในช่วงของ เขาเล่าว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะพาทุกท่านมาฟังเรื่องราวขนหัวลุกเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวหลอนๆที่เขาเล่าต่อๆกันมาเล่าทุกท่านได้รับฟังกันก่อนที่จะฟังเรื่องราวในวันนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามพวกเรากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับเรื่องราวที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้เป็นเรื่องราวจากคุณแนน เขาเล่าว่าเมื่อประมาณ 30 ปีก่อนคุณแม่ของคุณแนนได้รับที่ดินมาจากคุณยายซึ่งที่ดินที่อยู่ก็เป็นที่ดินของคุณยายนั่นแหละคุณยายก็แบ่งที่ดินให้กับ ญาติพี่น้อง โดยที่บ้านของคุณป้า อยู่ด้านหน้าติดถนนส่วนหลังบ้านของคุณป้าก็เป็นบ้านของคุณแม่ของคุณแนน ซึ่งติดอยู่กับคลองซึ่งทุกๆครั้งที่มีน้ำขึ้นก็จะมีขยะ ลอยมาติดริมตลิ่งหลังบ้านอยู่เสมอทุกๆครั้งที่มีขยะลอยมาติดหลังบ้าน คุณยายก็มักจะไปเก็บขยะเพื่อที่จะเอาไปทิ้งเพราะว่าไม่ชอบที่จะให้มันสกปรกเวลาที่น้ำขึ้นคุณยายก็ไปเก็บขยะตามปกติแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันไม่ปกติ เพราะว่า หลังจากที่คุณยายเก็บขยะแล้วครั้งนั้นอยู่ๆคุณยายก็กลับเดินไม่ได้อีกเลยคุณแม่และคุณป้าของคุณแนนเนี่ยก็เลยพาคุณยาย ไปหาหมอทั้งโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนหาหมอที่มีชื่อเสียงต่างๆ ก็ทุกๆครั้งที่ไปหมอก็บอกว่าคุณยายร่างกายแข็งแรงปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเวลาที่คุณยายอยู่บ้านเนี่ย คุณยายมักจะนอน เดินไปไหนไม่ได้นอนอยู่เฉยๆนิ่งๆแต่ทุกครั้งที่ไปหาหมอคุณยายก็กลับจะดูเหมือนว่าจะแข็งแรงมีเรี่ยวมีแรง มากกว่าปกติทุกครั้งเมื่อ รักษาด้วยหมอธรรมดาทั่วไปไม่ได้คุณแม่และคุณป้าก็เลยพาคุณยายไปหาพระเมื่อไปถึงวัดเจอกับพระ รูปหนึ่ง ท่านก็เช็คดวงชะตา ของคุณยายปรากฏว่าคุณยายได้ชะตาขาดไปแล้วสิ่งที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่คุณยายแต่ว่าเป็นสิ่งอื่นที่มาอาศัยร่างของคุณยายอยู่พระท่านก็เลยถามมาว่า คุณยายไปทำอะไรมาป้าก็เลยเล่าให้พระท่านฟังว่าเวลาที่น้ำขึ้นหลังบ้านเนี่ย คุณยายชอบไปเก็บขยะที่หลังบ้านก็ไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไร เยอะแยะไปหมดพระท่านก็เลยบอกว่าทุกๆวันพระเนี่ยคนมักจะปล่อยของไม่ดีออกมายายอาจจะโดนของ ก็เป็นได้เพราะว่าของสิ่งที่อยู่ในตัวยายไม่ใช่ยายแล้วทีนี้เนี่ยพระท่านก็ได้ทักมาว่าหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยอีกไม่นาน ทุกอย่าง ก็จะจบลงทุกคนก็เลยพายายกันกลับบ้านหลังจากที่กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วทุกๆวันเวลา 4 โมงเย็น คุณยายก็มักจะลุกขึ้นมาพูดคุยอยู่คนเดียว โดยเสียงที่พูดนั้น หลายๆครั้งก็จะเป็นเสียงเด็กบ้างเสียงผู้ชายบ้าง บางครั้งก็เป็นเสียงของยายเอง เป็นอย่างนี้อยู่นาน แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลังจากที่คุณแนนเลิกงานแล้ว คุณแม่ของคุณแนนก็จะไปรับคุณแนนที่ทางเข้าหมู่บ้านระหว่างที่จะเดินเข้าบ้านเนี่ยก็จะผ่านห้องของคุณยายพอเดินผ่านห้องคุณยายคุณยายก็เรียกคุณแม่ เข้าไปคุยและถามว่าเมื่อกี้ เอ็งไปไหนกันมายายเดินไปไม่มีใครอยู่เลย คุณแม่ถึงกับช็อกเพราะว่าตอนนั้นคุณยายเดินไม่ได้ ก็เลยพูดไปว่าแม่ แม่เดินไม่ได้ แล้วแม่จะไปเห็นหนูได้ยังไงเท่านั้นแหละก็พากันขนลุกกันทั้งบ้านหลังจากวันนั้นไม่นานก็เป็นอย่างที่พระท่านพูด คุณยายก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำของคุณไสยต่างๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราเล่นของ Ghost Story ในทุกๆช่องทางกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เล่นของ